ทุกคนจ๋าหมูสามชั้นนะคะ ทอด เมื่อไหร่จะได้กินข้าว กำลังฟังพี่ฝนไลฟ์อยู่พอดีนะคะ วันนี้ก็เตรียมตำส้มตำด้วยนะคะ ตำส้มตำให้ตัวเองค่ะ เพราะพี่ขุนไม่กินไม่กินส้มตำด้วยเนาะ ส้มตำนะคะทุกคน แล้วก็หมูสามชั้นทอด จะบอกว่าอันนี้ใส่ทั้งงาขาวแล้วก็งาดำนะคะ มันก็เลยกลายเป็นแบบสีแบบนี้นะคะ จะบอกว่าพี่ขุนเนี่ยเขากินไปแล้วครึ่งจาน <laughs> เขารอไม่ไหว เขารอไม่ไหว นู่นนะคะ เขามีน้ำจิ้มแจ่วนะ ไอ้ก็ไม่ได้ใส่เผ็ดมาก ทำไมวิ่งไปสั่งน้ำมูกแล้วล่ะ What is good?
Jättegott var det.
อ่ะ
Det var det faktiskt.
อืม อืม อ่ะ กินไปค่ะ ตัวนี้ที่ยังทอดอยู่ก็ทอดไปเรื่อยๆค่ะทุกคน ไปกินข้าวดีกว่า รอไม่ไหวเหมือนกัน มาจ้ะทุกคน สวัสดีจ้ะ มากินข้าวไอหิวข้าวแห้งๆจ้ะ ตอนนี้บ่ายโมงสี่สิบ กว่าสิมักหมูแล้ว พี่ขุนไปจานที่สองแล้วอืมรสชาติดี
Va?
รสชาติดี
Ja? Yes.
แต่พี่ขุนนะไม่กิน ไม่กินหนังหมู Du äter inte svål.
Ja, jag åt lite, men det var svårt att tugga.
<laughs>
Ja. Är det kött från Saigon?
อ๋อ
Mm.
อร่อยค่ะ อืม คือหนังมันอะ ไอหั่นชิ้นหนาเกินไปเวลาทอดมันก็เลยแบบ มันกรอบยาก ถ้าเราหั่นบางๆแล้วทอดกรอบๆอ่ะมันเคี้ยวได้ อืม ตำมะฮุงแซ่บๆ หันไปอีกที ปรากฏว่า หมูไหม้ <laughs> ข้าจะกิน เดี๋ยวทุกคน ไปเบิ่งหมูกันเนาะ เดี๋ยวเรามาดูหมู ไอ้นะกลัวกลัวการทอด ตัวนี้มันเป็นชิ้นเนื้อแทบจะไหม้แล้ว เห็นไหม เกือบไหม้จริงๆ เฮ้ย มัวแต่กิน ชิ้นนี้เกือบไหม้ ทุกคน น้ำมูกไหล <laughs> Vill du ha lite sticky rice?
Nej tack. <clears throat>
ตำมะฮุงพริกสี่เม็ด <laughs> ก็ยังเผ็ด
Sån här mat kan man äta hela dagen.
อืม
Finns inget stopp.
เอ๊ะ
Ja, jag ska fortsätta.
พี่ขุนบอกว่า อาหารแบบนี้กินได้ตลอดทั้งวัน <laughs> หยุดไม่ได้ คือแบบ อร่อยจนหยุดไม่ได้ ข้างหลังรกเนาะทุกคนเนาะ ไอยืนอยู่ในครัวตั้งแต่ประมาณสิบโมงครึ่ง หรือประมาณสิบเอ็ดโมงจำไม่ได้ จำได้คร่าวๆว่าตอนที่โทรหาแม่ ประมาณสิบเอ็ดโมงสี่สิบ คุยกับแม่ จานที่สาม อืม ร้อน You can try så när den är färdig.
Ja, okej, då tar vi det. Sen är jag nöjd. Nu får det räcka. Jag tycker inte man ska ta för mycket av den här såsen för då försvinner köttsmaken. Man kan ha på riset sådär.
อืม ไอ้กะลูกอีสานทุกคน เวลาถึงวันหยุดกะหาเฮ็ดแต่แนวอาหารแบบแซ่บๆกิน สามีเป็นฝรั่งก็จริงแต่ว่า ไอ้กะเฮ็ดกับข้าวอีสานให้เพื่อนกิน เพื่อนก็มักจ้ะ เป็นแบบพวกลาบพวกแกงอ่อมแบบเนี้ยเออ How do you think how do you think about Isan people? Can you show your opinion?
I see no difference between Isan and other Thai people. Is there difference?
The language,
Yeah, language.
languages,
The food. The food.
um, maybe culture
Mm.
and tradition,
Yeah.
and maybe the physical, how they look.
I'm not sure. Oh, all
And no comments.
<clears throat> uh, I can say all the Isan people I met are very good people.
Yeah, especially me.
Of course. And your friends from Sakon Nakhon?
My friend is gonna call us very good friends,
Yeah.
good friends, and they have good education, good job, good family, very pure mind.
Yes.
Yeah, very sincere. They are so sincerely. I think that's matter what where, where is you came from, but it's very important if you have good mind
Yeah.
and you you handle people in the same same um, same level.
Mm.
You see people worth.
Mm.
ทุกคนมาต่อสองชิ้นสุดท้ายเกรียมมากเกรียมแต่ไม่ไหม้นะ แต่ไม่ได้ไหม้นะคะ ทุกคนนี่นี่นี่ไอให้ดู มันไม่ได้ไหม้นะ มันกำลังน่ากินเลยเห็นไหมคะ นี่โอ้ฮอตฮอตอืมนั่นแหละพี่น้อง อันเล่าเรื่อง ไอ้ก็ไปตามข่าวมาหลายมือแล้วแหละ ไอ้เรื่องที่แบบมีคนดูถูกคนอีสานในคลับเฮาส์น่ะ ถามว่าโกรธไหมโกรธ โกรธแต่ เราจะไม่เอาความโกรธหรือ ความที่เราเกิดแบบ ความขัดแย้งระหว่างการฟังนั้นอะ มาเป็นอารมณ์แล้วทำให้เราเกิดโทสะ เพราะมีความรู้สึกว่า ไอ้คนกลุ่มเนี้ยที่มันพูดแบบนี้ได้ที่มันดูถูกคนได้ ด้อยค่าเขา มองเขาเหมือนเป็นเศษเสี้ยวธุลีดินน่ะ คนกลุ่มนี้ก็ไม่ใช่คน
Wanna be on the mic
ก็ไม่มีคุณค่าไม่ควรค่าแห่งการเป็นมนุษย์
words that I think are right.
เพราะว่า คนที่ดีคนที่เจริญแล้วเขาจะไม่ดูถูกซึ่งกันและกันเขาจะไม่ด้อยค่าซึ่งกันและกัน
In it, its head's not.